กลับมาอีกแล้วค่ะน้องๆค่ะ ทำดูใหม่อีกรอบนึงเนาะว่าจะเป็นยังไง ในระหว่างชุดรวมกับ ทำของเขาเองอ่ะจะเป็นยังไง เนาะ เลขก็เกือบจะคล้ายๆกันนั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่าจะเข้าแบบไหนชุดไหนอะไรยังไงเนาะ บางทีเพื่อนๆน้องๆอาจจะถ้ามีคนถามเนาะก็อาจจะช่วยพี่ได้เนาะพี่ตาลายสายตาไม่ค่อยดีนะ ก็จะชอบแบบบอกผิดๆเรื่อยๆน่ะ เห็นไหม บางครั้งนะโหผิดนี่บ่อยไม่ใช่บางครั้งแหละผิดบ่อยด้วยไม่อยากพี่ไม่อยากแกไอ้นี่ลงซ้ำนะ เวลาน้องๆบอกเนี่ยพี่อยากบอกให้คนอื่นแต่ว่ามันก็น่าเกลียดเนาะ บอกให้น้องๆช่วยมันก็น่าเกลียดเนาะ เพราะไม่ใช่ไอ้นี่ของเขาเนาะแต่พี่ก็เต็มใจแหละทำให้แต่ว่า ส่วนมากพี่จะลงผิดไง เนี่ย ทำไปพร้อมกันเนี่ยคิดดูนะน้องๆน้องๆเคยจับวินพี่ได้เนาะ ว่าพี่ทำนี้มันจะชอบสลับกันเนาะสลับกันออกนะน้องๆลองดูนะ ไอ้ลาวทีวีพรุ่งนี้นะถ้าไม่เข้านะถ้าเข้าชุดไหนก็น้องๆก็ดูแล้วกันนะ ก็เปลี่ยนเองก็แล้วกันนะ พี่คิดว่าน้องๆนะรู้จักและแนวทางของพี่ว่าเป็นยังไงเนาะ <laughs> ถ้าทำหลายๆอย่างก็รู้นะว่าพี่สับสนบ้างนะ ทำแต่ละอย่างแหละ ไม่ได้ทำไอ้นี่แหละ เวลาผิดแล้วพี่ต้องแก้จะต้องเอาใบเดิมมาดูแล้วทีนี้ตามมันลายเนาะ ก็เอาไอ้นนมาสับนี่พี่เคยบอกหลายครั้งเนาะ แต่ถ้าไม่เข้ายังไงนะคะน้องๆก็เอาชุดรวมมาเล่นนะคะนี่ชุดรวมอยู่ข้างล่างนี่นะ เห็นนะ ชุดรวมนะ เนี่ย พี่ทำให้ดูอีกว่า ดูซิว่าลาวสตาร์พี่จะเข้าอีกไหม ไอตัวเด็ดของพี่เลยนะเนี่ย ชอบมาก ชอบทำมากคือลาวสตาร์แต่ว่า วันนี้ให้เล่นไอ้นั่นเนาะให้เล่นชุดรวมไปซะ ก็เข้าอยู่นะคะน้องๆก็เข้าอยู่นะแต่เพียงแต่ว่า มันเป็นเลขสองตัวข้างหน้าเนาะ มันเป็น46อะไรอะ46 463เหรอพี่ไม่มี3ไง มีแต่2กับ1ก็ไม่เข้าเนาะ แทนที่จะ461 462ไปอย่างนั้นเนาะไป4663โอ้ยมากระโดดไอ้ตรงที่เราไม่มีซะงั้น เสียดายมากๆค่ะ เนี่ยลองดูลองดูนะเพราะปกติพี่ก็จะทำเข้านะลาวสตาร์ถ้าทำพี่ก็ทำบ่อยนะ เราลองดูมาแล้ว2 วันเนาะใช่ไหม2 วันใช่ไหมกับไอ้นั่นเนาะ กับชุดรวมเนาะ อ่ะ วันนี้ลองของเขาอีกตั้งดูชุดรวมพี่ให้ ไอ้เล่นหวยหุ้นไปก่อนนะ นี่เคอีอะไรนั่นน่ะจีนห้างอะไรน่ะตรงไต้หวันไม่แน่พี่อาจจะแบบโอ้ พี่คิดว่าชุดรวมมาดีแล้วล่ะไต้หวันเนาะไต้หวันก็เข้านะชุดรวมเนาะ ถ้าคิดดูดูแล้วนะเนาะ เอานี้ไปเล่นของเขาก่อนดีกว่าดูสักอันสองอันนะคะน้องๆถ้าไม่เข้ายังไงก็เปลี่ยนเป็นชุดรวมนะแต่ลาวสตาร์น่ะลองเล่นดูนะ เพราะว่าพี่ชอบ พี่ว่ามันเข้าง่ายกว่าเพื่อนอะลาวสตาร์นะเข้าง่ายกว่าเพื่อนนะ ไม่รูดก็วิ่งหรือว่าเจาะเนี่ยเข้านะ3ตัวเคยเข้าบ่อยนะลาวสตาร์นะ แต่ถ้าใครเกิดไอ้นี่เนาะก็วิ่งรูดก็แล้วกันนะ ต้องเข้าละสักตัวหนึ่งนะพี่คิดว่าโอ้ยทำไมต้องคิดงั้น แล้วใครบ้างเนาะจะมั่นใจขนาดที่ว่าไอ้นี่เนาะไม่งั้นพี่ก็ทำตัวเดียวเล่นอย่างเดียวตัวเดียวเนาะไม่ต้องทำหลายๆตัวหรอกนี่แค่แนวทางค่ะน้องๆ แค่ทำเพื่อสนุกเนาะ แนวทางของเราบาทสองบาทเนาะไม่ต้องเยอะไงไม่งั้นเลขเราคงไม่เล่นขนาดนี้หรอกเมื่อก่อนพี่เล่นเป็นที่ไหน เมื่อก่อนเอาแต่หวยรัฐบาลอย่างเดียว โอ้ยตายละ มีญาติมาแนะนำนี่แหละอ้าวไปว่าเขาซะอีกไม่ใช่หรอกแนะนำถ้าเราจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้อะเนาะมันอยู่ที่เราหรอกเนาะ เล่นไปเล่นมาก็มาเล่นคำนวณเองทีเนี้ยปัดทิทก อะไรมันจะขนาดนั้นเนาะ น้องๆเป็นเหมือนพี่ไหม เดี๋ยวอีกหน่อยก็คำนวณเองกันนะ เล่นเองกันนะเนาะ พี่ก็นานนะ นานนะเล่นตามเข้ามาประมาณ6 เดือนได้มั้งแล้วพี่ก็มาทำเอง4 เดือนได้มั้ง4 เดือนเนาะ ทำเอง4 เดือน5 เดือนได้ แล้วก็มาลงคลิปนี่ก็ประมาณเดือนกว่าแล้วเนาะน้องๆเนาะ เดือนครึ่งหรือจะ2 เดือนแล้วไม่รู้ พี่ก็จำไม่ได้ละนะ แต่ก็โอเคนะแต่ก็ปังนะโหวันแรกนี่ยิ่งปังเลยอะเข้านอยอะนอยทุกตัวทุกเม็ด3ตัวแตก โอ้สุดยอดเลยอะ3ตัวแตกนะสองนอยเลยนะ วันแรกนะที่พี่ทำนะ3นอยอะ เอ้ยมี4นอยแตก2หรือ3นี่แหละโอ้ยสุดยอดเลย พี่กระอักเลยอะจุกเลยอะสุดยอดมากเลยอะอุ้ยตอนนั้นปังมากค่ะปังมาก โอ้จะพูดถึงเลย อะตอนนี้ก็แบ่งปันให้น้องๆก็แล้วกันเนาะ เราคนไทยมีน้ำใจเนาะ เพราะยังไงเราก็เสี่ยงดวงอยู่แล้วอะมันห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วอะ เนาะ เรื่องแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้ค่ะ แต่พี่ทำมาก็แค่แนวทางนะก็ไม่ใช่ว่าแนะนำจะให้เล่นจะอะไรนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเพราะยังไงคนเราก็ชอบเสี่ยงดวงคนไทยเนาะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะพูดไปก็ยาวยืดยืดยาวเนาะ เมื่อก่อนไม่คล่องนะพูดนะ ทั้งลาวทั้งอะไรอะ เนาะก็อย่างว่าแหละคนเรา ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะค่อยคุยกันใหม่นะคะยังมีงานข้างหน้าอีกปังๆทุกคนนะคะ ขอให้ ทุกคนน่ะมีความสุขกับการเสี่ยงดวงนะคะเล็กๆน้อยๆอย่ามากนะคะ สวัสดีจ้า